ร่วมเช็คอินโดย น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วค่ะ เช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยวแชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินค่ะ
และวันนี้นะครับเรามาเช็คอินกันที่ไหนคงไม่ต้องถามเพราะด้านหลังนี่ครับเราจะเห็นเลยครับว่ามีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่ซึ่งแน่นอนครับเรามาเช็คอินกันที่ถนนราชดำเนินนั่นเอง
ค่ะ อืม
สำหรับถนนราชดำเนินนะครับก็ถือว่าเป็นถนนที่มีเอกลักษณ์แล้วก็สวยงามมากที่สุดถนนหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยโอ้โหสถาปัตยกรรมบ้านเรือนต่างๆนี่เขายังอนุรักษ์ไว้แบบเก่าอยู่เลยสวยมากครับ
โอ้โหเต๋อต้องบอกว่าวันนี้ข้อมูลเต๋อแบบแน่นปึกแบบดูเป็นมืออาชีพ
ครับ
หน้าตาก็สดใสคึกคักนี่เกิดอะไรขึ้น
ครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าผมได้รับทราบข่าวดีครับเมื่อคืนแทบนอนไม่หลับเพราะว่าข่าวดีก็คือว่าแขกรับเชิญที่จะมาในวันนี้ครับเป็นเพื่อนสนิทของผมเอง
ใครอ่ะ
ยังไม่บอกแต่รู้ได้คำเดียวว่าผมกับเพื่อนเนี่ย คิดแผนกันเมื่อคืนไม่นอนเลยโทรศัพท์คุยกัน
แผนในการทำงานในวันนี้เหรอ
แผนที่จะแก้แค้นจอยเนี่ยแหละ
เต๋อเดี๋ยวก่อน
เราจะต้องแก้แค้นจอยในวันนี้
จอยดีกับเต๋อมาโดยตลอดเลยนะจอยไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีกับเต๋อเลยนะจอยทั้งกางร่มให้ทั้งถือน้ำให้ทั้งถ่ายรูปให้
โอ้โห เดี๋ยว จะมาร้องขอชีวิตอะไรตอนนี้ไม่ทันแล้วเฮ้ยนี่รถอ้าวมาพอดีเลยเอ้ย
โอ้
แหมนึกว่าจะมาไม่ทันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
คุณรู้จัก
เอาพี่ไม่ทอนผมด้วยเหรอไม่ทอน
ไปแล้วไปแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรอ่าสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่าค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
อ่า
อ่าคน
คุณซันนี่ชีสุวรรณเมธานนท์นั่นเอง
ครับผม
ค่ะต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ซันนี่มาเปรี้ยวปากอันนี้มาครั้งที่
ครับ
ใช่
สองแล้ว
ใช่ครับผมถูกต้องครับจริงๆนี่ผมออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่แล้วนะ
อืม อ้าวแล้วทำไมเพิ่งมาถึง
ก็นั่งรถตู้มานั่งไปนั่งมาแล้วก็ไงร้องเพลงขึ้นมาไงโอ
อ่า อ่า
เพลงอะไร
้ดำเนินสู้ร้องไงนะ
เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
เอินเนินน้องพี่แล้วหลับเลยคอหัก
แล้วไงต่อ
ตื่นมาอีกทีเขาบอกถึงแล้วครับดำเนินสะดวก
เฮ้ยมันคนละดำเนินกันแล้ว
นี่มันน่าดำเนิน
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่โอ้โหเพลง
เหรอ
ครับ
เพลงเพลงคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันคือรุ่นไหนเนี่ยมันคือรุ่นไหนร้องอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ผมไม่รู้เหมือนกันเออเพลงอะไร
จำได้ป่ะที่เตรียมที่เตรียมไว้จะให้มาให้มา
คนไหนป้านะป้าป้าป้าที่บ่นจูจี้คนไหนคนไหนอะ
เออเออเออนี่อ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
เออ
ใคร
อ่า
ครับ
จอยเนี่ยรุ่นเดียวกับพีคเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
ปิ๊ก
คุณผู้ชมนะได้ยินไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้
ครับ
มาเปรี้ยวปากถึงแม้จะเป็นครั้งที่สองครั้งแรกไปกับนันเน็กใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
ครั้งนี้มากับผมเนี่ย
ครับ
ไม่น้อยหน้าครับสนุกอาหารก็อร่อยบรรยากาศดีพอกันแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนเดิมเปรี้ยวเหมือนเดิม
ถ้าจะผิดหวังมาแล้วขอโทษแทนเต๋อด้วยนะ
อ๋อ
ไปไปที่ร้านกันเลยดีกว่าอ่าไปครับ
ได้ เลี้ยงด้วยนะไอ้ตุ๊กตุ๊กเอาเงินไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ไม่
มีอยู่
เดินไป
ต้องห่วง
ร้อยเดียว
เหรอ
ไปไปไป คือที่นี่ครับเรามาถึงแล้วครับคือร้านหน้าสี่สีชิงกี่นั่นเองที่นี่นี่เป็นร้านหน้าเจ้าเก่าซึ่งแบบเก่ามาก
อืม ครับผม
เพราะว่าเปิดมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ
จริงป่ะ
จริงรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้ว
้
โอ้
นาน
จริง
เดี๋ยวเมื่อกี้ท่าทางคนเยอะมากเหมือนกันนะ
มาก คือต้องบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านดังประจำย่านนี้เลยค่ะเขาก็จะ
ครับ
ครับ
มีทีเด็ดอยู่ที่ราดหน้าสี่สีค่ะ
มีสีอะไรกันบ้างเนี่ย
อืม
เอาสีแรกเลยนะคะสีแรก
ครับ
อ่า
คือสีของเส้นค่ะก็จะมีสองอย่างคือเป็นเส้นใหญ่กับเส้นหมี่อย่างนี้นะคะ
ครับ อ๋อ
ครับ
ปกติค่ะร้านทั่วไปเขาจะเอาเส้นเนี่ยไปผัดกับซีอิ๊วใช่ไหมซีอิ๊วดำ
อ่า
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 ซึ่งมันจะ
ใช่
อ่าครับ
ดำๆค่ะแต่ว่า อันนี้เนี่ยเขาจะเอาเส้นไปผัดกับไข่คือเหมือนผัดให้แบบไข่หอมเลยแล้วก็แบบครอบเส้นอยู่อย่างเงี้ยอ่ะสีที่สอง
อืม
อ่าสีที่สองครับ
สีที่สอง
ครับ
สีที่สองคือสีของหมูครับ
อืม
คือสีของหมูที่นี่นะครับเขาจะเรียกกันว่า
ครับ
ค่ะ
หมูแฮมเพราะ
ไหนอ่ะ
อันนี้นี่ไงนี่ไงข้างหน้าเนี่ยข้างบนเนี่ย
จริงปะ
เพราะว่าหมูส่วนใหญ่นะครับที่เขาใช้ของที่นี่ก็จะเป็นหมูเนื้อแดงครับแล้วก็เขาจะนำไปคลุกเคล้ากับปรุงรสกับซอส
อืม อันเนี้ยเหรอ
ใช่เป็นสูตรต้นตำรับของเขาของบรรพบุรุษเลยนะครับ
อืม
ซึ่งของที่อื่นเนี่ยหมูก็จะเป็นหมูหวานใช่มันจะนุ่มๆนิ่มๆหน่อยแต่ของ
ค่ะ
ครับ
ที่นี่เขาจะเน้นกรอบแต่กรอบไหม
กรอบกรอบกรอบ
นะมาดูว่ากรอบๆหน่อย
ครับผม
ค่ะสีที่สามนะ
ลองชิม
สีที่สามเป็นสีของผักครับผมใช่
คะ
อืม
สีที่สี่แล้ว <laughs> สีของไข่
เอออ่ะ
ครับผมที่นี่เขาจะใช้ไข่เป็ดเออไข่เป็ดมีโปรตีนสูงกว่าไข่ไก่
ไข่เป็ดไข่เป็ดดิ
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นแล้วก็มันจะจับ จับตัวกันเป็นก้อนมากกว่ามันจะไม่ละลายลงน้ำและเสียรสชาติอืมอะไรแบบนี้
อ๋อแต่ว่าตะกี้ชิมแล้วนะต้องบอกว่าเส้นเขาอร่อยมาก
ครับ
โอ้ยอร่อยอร่อย
คือเส้นเขาจะเหมือนแบบผัดให้ไหม้นิดๆอะให้มันมีความหอมของกระทะ
อืม
ไม่รู้ดิผมสั่งเส้นใหญ่แต่ได้เส้นหมี่แล้ว คนคนแย่งไปกิน
เออไม่รู้นะ
เส้นหมี่เป็นไงเส้นหมี่เป็นไง
ดีครับผมแต่กินเส้นใหญ่มากกว่า
อร่อยนะคะ แต่เส้นใหญ่อร่อยจริงๆเส้นใหญ่เขาแบบหอมมาก
ครับอุ้ยไม่ใช่ใช่เลยว่ะ แลกกันไหมล่ะ
สีที่ห้าเป็นสีลมนะฮะ
ไม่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 ใช่เราไม่อยู่สีลมเอางี้ถามรสชาติดีกว่า
ครับผม
คิดว่าราดหน้าสี่สีนี่รสชาติเป็นไงบ้างครับ
โอ้
ดีครับผมใช้ได้ครับดี
ชอบอะไรที่สุดในในจานของคุณ
เออหมูอร่อย
หมูสีที่สองเนี่ยอืม
หมูอร่อยจริง
หมูแฮมเขาเรียกกันว่าหมูแฮม
ใช่ครับหมูครับ
ๆคือหมูเขาเหมือนหมูหวานเนอะใช่ป่ะเป็นหมูหวานมะคือมีรสชาติแบบหวานๆอยู่แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆแต่มันกรอบ
เหมือนที่บอกครับว่าเขาแบบเหมือนมีการคลุกเคล้ากับซอสอะไรบางอย่างซึ่งเป็นสูตร
จริงอร่อย
ๆอ่า
คือปกติเราจะไม่ค่อยได้ทานราดหน้ากับกับไข่ดาวเนอะเคย
ต้นตำรับ
ใช่ใช่ไม่ค่อยครับเนาะ
ไหมคะ เนอะครั้งแรกเลยไม่รู้ว่ามันจริงมันเข้ากันไหมนะ
อืม
ใช่
นี่ ทานแล้วหน้าร้อนๆแบบนี้ต้องดื่มน้ำสะอาดสะอาดจะได้สดชื่น
อืมแต่ต้องขอบอกนิดนึงนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเขาหยุดวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นแฟนๆเนี่ยถ้าจะมาทานต้องมาทานกันวันจันทร์วันพรุ่งนี้นะครับ
อืม ครับผม
และถ้ามาทานแล้วบอกว่าเช็คอินมาจากรายการเปรี้ยวปากพิเศษมากเลยครับสั่งธรรมดารับจานพิเศษไปเลย
อืมแต่เท่าเดิมแต่จานพิเศษเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่จานใหญ่ขึ้น
อ๋อ
เยอะขึ้นเยอะ
ของก็เยอะขึ้นด้วยแต่มายังไงอาซันนี่บอกไป
โอเคเยอะขึ้นเยอะขึ้นโอเค ง่ายๆครับเป็นสี่แยกสำราญราษฎร์เราตรงมาเรื่อยๆปั๊บจะเจอร้านลูกชิ้นอยู่แต่เราไม่กินไงเราจะมากินร้านนี้
ครับ ใช่ใช่ไปร้าน
เราตรงไปอีกหน่อยปั๊บจะไปเจอปั๊มเชลแล้วอยู่เยื้องๆใช่ครับผม
อยู่ในปั๊มเชล อ่ะกินกันอิ่มแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวพาไปร้านต่อไปดีกว่าเอางี้
ค่ะ
อืม
เพื่อเป็นการย่อยเดี๋ยวเดินไปด้วยชมวิวไปด้วย
ได้ครับผมได้ครับ
เออดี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 
เท่าไหร่
นั่นสิกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีแล้วเนอะเห็นเมื่อก่อนเดินแบบอยู่นี่ใช่ไหมตอนนี้เลิกแล้วปวดเข่าเขาเขาไม่ดีครับไม่ดี
เกา เกา
เฮ้ยขอโทษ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 ถ้านั่งอยู่ด้วย
เดิน ใช่ใช่
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยแค่นี้ก่อนเย
ลืม
ก็ไม่เป็นไรนี่กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยดูกระเดี่ยว
ช่วงหน้าไปอินเทรนด์กันต่อกับร้านอาหารท่ามกลางบรรยากาศเมืองที่ไม่เคยหลับไหล และเต็มอิ่มกับอาหารไทยนานาชาติที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นี่อีกรูปนะถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ครับ อืม
มันไม่เห็นน่ะโอเคปะ
เนื้อร้อน
หนึ่งสองสามเต๋อเกะกะทำไมออกไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ
อ่ะอีกรูป อะไร
ขอโทษทีครับเฮ้ยงูงี้อะไรเนี่ย ทำไมขออยู่ในเฟรมมั่งไม่ได้มาถ่ายอะไรงูงี้กันสองคนคุณซันนี่คุณควรจะอยู่ข้างผม
มันบังมันบังไอ้นี่ไงบังวิวข้างหลัง
ปกติก็เจอเต๋อบ่อยแล้วตอนนี้นานๆมาทีไงได้ถ่ายรูปด้วยกัน
ใช่
ไม่ใช่ก็เราอยู่ในรายการเดียวกันเราทำงานด้วยกันมาตั้งนานไม่ใช่เหรอ
อืมเออเอ้ยเน็กเน็กก็อย่างนี้สิเอาไม่ใช่เหรอ
เน็กเน็กอะไรเน็กเน็กไม่ใช่แล้วเน็กนานแล้ว
ครับ อ๋อครับ
อ่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านที่พาที่จอยพามาเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากอยู่ตรงนี้นี่
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ฮะ
เห็นไหมนี่ ดู
อ๋อ
หมุนตัวเองด้วย <laughs> คือเห็นวิวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอย่าเพิ่งไป
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้
อยู่นี่นี่ไซวอ
หมดแล้วงงไงงงคลิป
อยู่หน้าละ
คาเฟ่เห็นไหมคะถ้าเรา
ครับ
ครับ
นั่งทานอยู่ในร้านนะคะก็จะเห็นวิวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ อืม
แล้วก็เห็นผู้คนที่เดินผ่านไปมา
อืม
ครับ
อืม
อืม
ก็ยอมรับว่าบรรยากาศดีจริงๆ
ครับ
ก็ทิวทัศน์อะไรก็ดีครับแต่อาหารอร่อยหรือเปล่า
เออเนอะอ่า
คุณบอกว่าอาหารอร่อยแน่นอนต้องไปชิม
เนาะแต่ว่าก่อนที่เข้าไปชิมครับไหนๆผมก็มาอยู่ร่วมเฟรมนี้แล้วเนี่ยถ่ายกับร้านเช็คอินซะหน่อยไหม
เอาเดียวเดียวดีอ่ะ
เออ
เอ๊ะ
อ่าโอเคครับ และเดี๋ยวจะไปลงในอินสตาแกรมแล้วก็แชร์ผ่านทางสามจีพลัส
ครับ อืม
มีแท็กให้จอยด้วยนะ
รวดเร็วทันใจ รับรองซีดกันหมดแน่
ต้องบอกว่าที่พาซันนี่มาร้านนี้นะคะคิดว่าซันนี่น่าจะชอบเพราะด้วยบรรยากาศที่เห็นด้านนอกใช่ไหมแล้วก็จะได้แบบสัมผัสวิถีชีวิตของคนแถวนี้ด้วยแล้วก็ร้านนี้นะคะตกแต่งในสไตล์แบบไอริช
อืม อืม อืม
เห็นปะก็จะมีในส่วนนี้ใช่ไหมคะก็จะมีส่วน
อืม
outdoor ที่เป็นแบบระเบียงไม้ เออคิดว่าซันนี่น่าจะชอบชอบไหมคะ
อืม ดีดีดีครับผมคือกลางคืนนี่ก็น่าจะบริการดีเลยฮะใช่
ไม่เวลาเขาเปิดไฟแถวนี้ก็จะสวยเนาะมาดูหน้าตาอาหารของเราบ้าง
ใช่ ครับผมไหน
อ่าโอเค
นี่เลยภูมิใจนำเสนอคิดว่าซันนี่ชอบอาหารแนวนี้เนอะเพราะซันนี่
มีอะไรบ้าง
อืม
เคยพาเราไปทานอาหารแนวนี้
อ่าอ่าอ่าประมาณนี้ฮะสุก
อันนี้นะคะคือต้มยำหมูตุ๋น
ครับ
ๆครับ
เขาก็จะเอาเนื้อหมูนะคะกับเอ็นหมูนะไปตุ๋นเครื่องยาจีนก่อน
โอ้ ครับ
ครับผม
อืม
ตุ๋นให้เปื่อยเลยนะคะเสร็จแล้วก็จะมาใส่เครื่องต้มยำให้แบบรสแซ่บอันนี้จะไม่ได้เผ็ดจัดทีเดียวนะแต่ว่า
อืม
อืม
เสิร์ฟไปเรื่อยๆมันจะเผ็ดแบบซึมลึกอ่ะ
อื
เนี่ยซันนี่น่าจะชอบเลยเลยจัดให้นั่งตรงนี้เลย
ม
ถูก
ครับ
นั่งอยู่หน้าหม้อเลย
ต้อง
ร้อนมากเลย
อ้าวทำไม
เออจะพูดต่อกันดีครับอะไรพวกนี้
นั่งอยู่ข้างหน้าหม้อไฟเลยขอโทษครับของผมก็ไม่น้อยหน้าตกใจเหรอ
ครับ ทำไมเสียงดัง
เออ
ไม่มันแบบ present ไงอันนี้ครับยำคอหมูย่าง
ครับ อะไรอะไรอะไร อืม
ต้องดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่า
ครับ ทำไงทำไงทำไง
โอ้ยคุณตื่นเต้น
ไม่อยากรู้ผมตื่นเต้นกับคนนี้ไง
ตื่นเต้นกว่าผมอีก
เรามีส่วนร่วมมากเลยอ่ะ
นี่คือคอหมูย่างที่นี่นะเขาจะนำไปผัดกับพริกไทยดำก่อนเพื่อให้รสชาติพริกไทยดำเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมู
ค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาเขาย่างเนี่ยเขาจะไม่ย่างนานเกินไป
ค่ะ
เนื้อมันจะแบบนุ่มมันไม่เหนียวด้วย ไม่เชื่อลองชิมเลย
ตอนแรกผมไม่ชอบกินพริกไทยดำ
คุณไม่ชอบกินคุณก็สั่งอย่างอื่นของคุณมา
เออว่ะเออคิด
เออก็เท่านั้นเอง
อ่ะงั้นชิมอันนี้ดีกว่าสั่งให้แล้วค่ะนี่ต้มยำหมูลองชิมดูนะ
ครับ ครับผมครับ
แต่น้ำมันจะดูเหมือนแบบข้นๆเนาะมันจะไม่ใช่เป็น
อืม
อืม
น้ำใสๆอ่ะต้มยำหมูอร่อยป่ะอร่อยป่ะ
อืม หรอ
อ้าว
ไม่บอกเลย
ใช่เห็นก่อนหน้านี้จะเห็นว่าซันนี่อ้วนมากเลย
ครับผม
ใช่ป่ะคะแล้วก็ตอนนี้กลับมาผอมแล้วทำไม
ใช่ครับผม
อ้วนจนน่าเกลียดทุเรศทุรังเลยแล้ว
อ่ะ ไม่น่ารักอ้วนแต่แบบดูน่ารักดี
เนี่ยทำไมคุณเข้าข้างมันตลอดเลย
คือช่วงก่อนหน้านี้จะอ้วนพอไปเล่นหนังครับต้องมีฉาก แบบว่าเป็นคนสองช่วงอายุอะฮะก็มีช่วงหนึ่งที่แบบอ้วนและช่วงหนึ่งที่ผอม
คือเราต้องคือเพิ่มน้ำหนักกับลดน้ำหนักตามหนังเนี่ยเหรอมันใช้เวลานาน
ใช่ครับ ใช่ครับผมขึ้นมา ขึ้นมาสิบกว่าโลสิบสี่โล
โอ้
แล้วก็ใช้เวลาสองเดือนในการลงกลับมาเท่าเดิมเท่านี้ครับ
แล้วเพิ่มสิบสี่โลนี่คือใช้เวลาแค่ไหนอ่ะ
จริงๆมันก็กินเขาให้กินไปเรื่อยๆฮะก่อนหนังจะเปิดกล้องแต่ว่าช่วงนั้นมันน้ำท่วมก็เลยเราต้องแบกน้ำหนักรอน้ำท่วม
โอ้โห
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
คือแล้วเทคนิคมันต้องมีกินอะไรหรือกินที่เราชอบ
เออเคล็ดลับเคล็ดลับ
กินกินแหลกเลยครับกินกระจุยเลยอะไร
แนะนำอาหารคุณบ้างดีกว่าของคุณเนี่ยยังไง
อ๋อเนี่ยเหรอ เมื่อกี้สั่งมาเป็นอันนี้เห็นว่าเห็นเมนูน่ากินเป็นปลากระพงผัดพริกไทยดำแต่ที่นี่เขาจะ
ครับ อ๋อ
แปลกกว่าที่อื่นเขาบอกว่า
ยังไงครับ
คือทำปลามาทอดปลาอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่า
ก็จะมาผัดเครื่องนี้แป๊บเดียวมันกรอบมาแล้วไงเดี๋ยวมันจะแบบเละเดี๋ยวมันจะอะไร
อืมอืมก็ผัดเร็ว
แต่ก็ลองดู
รสชาติพริกไทยดำมันจะแบบเหมือนเคลือบอยู่ตามแบบ ตามส่วนที่กรอบด้านนอกอะแล้วข้างในเนื้อปลาก็จะนุ่มและมีความหวานของเนื้อปลา
มันก็อร่อยนะเผ็ดเผ็ดด้วย
ค่ะ
อร่อยมาก
เนาะ
เผ็ดเผ็ดหวาน
อืม
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
ๆอ่ากลับกินที่บ้านต่อ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามันหก
ทำไม
แล้วกินยัง
คือหมูเขานุ่มอ่ะแล้วกินกับยอดมะพร้าวมันจะกรอบๆเนาะ
ผมบอกให้แล้ว เปรี้ยวเผ็ดหวานกำลังดีมีรสพริกไทยดำเหมือนที่บอกด้วยอืม
ใช่ไหมล่ะ
ทุกครบทุกรสเนาะ
เอออร่อยครับ
อืมครับแล้วสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากมาทานอาหารในร้านอาหารที่บรรยากาศดีๆแล้วก็อาหารอร่อยแบบนี้นะครับง่ายนิดเดียวเลยครับ
ทำไง
ค่ะ
เพียงแค่โหวตมาครับว่าสามเมนูนี้เมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณนะครับสำหรับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดสองสายแรกนะครับรับ
อืม
gift voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทครับและอีกห้าสายถัดไปรับฟรีเลยครับนิตยสาร at Kitchen หนึ่งปีครับ
และที่สำคัญนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่ร้านในวันนี้นะคะแล้วบอกว่าเช็คอินมาจากเปรี้ยวปากค่ะทางร้านมีส่วนลดให้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
อืม
เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ
เช็คอินก่อน
เฮ้ย
ไม่มาที่
เอา
คุณคุณอยู่ที่
ร้านแล้วบอก
แล้วเหรออ๋อเราลืมไม่รู้ไงอืม
ร้านอยู่แล้วตอนนี้ คุณแนนครับคุณแนนสวัสดีครับคุณแนนเป็นตัวแทนของที่ร้านใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องขอบอกว่าร้านเนี่ยบรรยากาศดีมากอาหารก็อร่อยมากเลยครับผมมี gift set เครื่องปรุงสำเร็จ iChef อร่อยระดับเชฟง่ายกว่าที่คิดมอบให้ครับนี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้ผมสามารถแวะมาได้
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอครับโอ้โหเรียกได้ว่าไม่หลับไม่นอนเลยเนาะ
นอน <laughs> ก็จะมีผัดเวรกันตลอด
<laughs> นอน อ๋อโอเคได้ครับงั้นตอนนี้ครับเราไปดูดีกว่าครับว่าน้องออนเนี่ยจะมีเมนูอะไรมาฝากเราครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับออนอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วง Go on Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดีค่ะ ออนเพิ่งไปเยาวราชมาค่ะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยนะคะ มีของกินอร่อยๆ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แถมยังเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะคะ ที่สามารถหาวัตถุดิบดีๆ ในการทำอาหารได้ดีอีกด้วยค่ะ แล้ววันนี้ออนก็ได้นี่เลย เกาลัดมาค่ะ ด้วยความหอมหวานมันของเกาลัดเนี่ยนะคะออนก็เลยปิ๊งไอเดียอยากจะทำข้าวผัดเกาลัดดูค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ แค่ชื่อเมนูเนี่ยก็เก๋ไม่เบาแล้วใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะต้องตั้งกระทะนะคะให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่กระเทียมสับลงไป ผัดให้หอมค่ะ พอกระเทียมเนี่ยเริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะนำกุ้งค่ะใส่ลงไป พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ เราก็จะตามด้วยไฮไลท์ของเรานั่นก็คือเกาลัดนั่นเองค่ะ แต่ว่าแนะนำให้หั่นเป็นซีกๆนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ใหญ่เกินพอดีค่ะ ผัดจนกุ้งเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ข้าวสวยตามลงไปผัดด้วยค่ะ ควรเลือกข้าวจากสายพันธุ์ที่ดีนะคะ เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอมทำให้เรามั่นใจได้ในคุณภาพของข้าวที่นำมาทำอาหาร เม็ดข้าวเนี่ยก็จะสวยน่ารับประทานค่ะ พอผัดให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทย จากนั้นนะคะก็จะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็ตกแต่งด้วยผักชีค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะกับเมนูข้าวผัดเกาลัดนั่นเองค่ะ
นี่คือรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไปเช็คอิน love กันต่อที่ร้านเล็กๆ น่ารักน่ารักและอร่อยกับเครปพันชั้นเนื้อนุ่ม ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ
อ่า หลังจากที่เราทานของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ยเปิดแรง
มาต่อกันที่ของหวานร้านนี้เลยค่ะ ร้านมิวเครปค่ะ
ใช่ครับแล้วสำหรับ signature ของร้านนี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ
ครับ
ค่ะ
ชื่อร้านมิลเครป signature คือมิลเครปนั่นเองหรือเครป
อ่า
อืมเออ
พันชั้นชื่อชื่อเดียวกับชื่อร้าน
เขายังมีอีกขึ้นชื่อเขาเลยมาการองทาร์ตอร่อย
อะไร
เออคือต้องบอกว่าดูใน
เหรอ
ครับ
ตู้ดิคือสีสันเราสดใสมากๆเนาะคือน่า
ครับ
ใช่ครับผม
ทานอ่ะแต่เราสั่งที่ทานหมดเลยนะ
อืม
ดี
จะเรียกอะไรคะ
จะเอาหมดเลยฮะ
โอ้โหจะ
<laughs> จะทานหมดเหรอ
ตะกะแซ่บกินหมดกินหมด
เฮ้ยน่าทาน
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยแกะออกให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
อะไรทำไมทำไม
เครปพันชั้น
นี่ไม่เข้าใจเหรอ
มันพัน
ชอบตรงไม่เข้าใจนั่นแหละ
เครปเครปพันชั้น
อ๋อ
อ๋อช่างมาเถอะนี่
อืม
อ๋อโอเคตลก
อ้าวจอยช้ามากโอ๊ย
เอ้า แล้วแล้วฮาด้วยอ่ะ
เฮ้ยจอยอะไรเนี่ย
ไม่มันไม่น่าฮาหนึ่งอย่าง
เขาบอกว่าเนี่ยวิธีการทำนะครับมันต้องละเอียดหลายขั้นตอนมากเขาใช้แป้งเครปนะครับ
ครับ ครับ
ผสมกับนมสดนะครับ ทีละแผ่นไปทอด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 ทีละแผ่นระหว่างสลับกับครีมออกมาเป็นพันชั้นแต่ไม่รู้ถึงเปล่า
ค่ะ
อืมถึงละ
ถึงเปล่า
ไม่ถือมันเป็นเปรียบเทียบว่าหลายชั้น
ถึง
แป้งเครปเขานุ่มมากนะคะแล้วคือครีมเขาว่าเหมือนตีแบบกำลังดีแล้วหอมทานกับสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆมันตัดกันเลยอะ
อืม
ใช่ไม่หวานจนเกินไปนะครับคุณ
อืม
เนาะคือบอกว่าไม่ใช่แค่เครปนะคะ
จอย
อย่างมากะลองเขาเนี่ยก็คืออร่อยมากแล้วที่สำคัญ
ครับ
อืม
ที่ร้านเขามีหลายรสชาติมากดูดิเห็นปะ
อืม
คือหลายสีแต่ละสีนี่คือแต่ละรสชาตินะคะ อย่างสีแดงนะเป็นสตรอเบอรี่
อืม
อันนี้เป็นบลูเบอรี่ อันนี้เป็นส้ม
อืม
นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุหลาบสีชมพูเป็น
เฮ้ย เฮ้ยกุหลาบเห
อืม
กุหลาบ
รอ
เฮ้ย
แล้วก็อันนี้อยากแนะนำอันนี้สีขาวนะคะเขาก็จะมีเป็นรส
อืม
วาซาบิจ้า
อ๋อ
ข้างในเป็นวาซาบิดูดิ
อืม เฮ้ยซันนี่ชอบ
เอ๊ะซันนี่ชิมสิ
จริงอ่ะ
วาซาบิอะเป็นไงบ้าง
โอ้
อะไรนะ
ไงไงไง
มันฉุนปะ
อย่าเพิ่งอันนี้หยิบผิดมันชาเขียว
ทำไม <laughs> อ๋อ
อ๋อเหรอ
อ๋อนี่รักเดียวเหรอ
อ๋อมีไส้ชาเขียวด้วย ถ้ากินมากะลองที่มีรสเปรี้ยวอ่ะ
อืม
สมมติตัดกับความหวานอร่อยไหม
เฮ้ยอันนี้ก็อร่อยเหมือนเป็นถั่วแดงอะไรสักอย่าง
นี่อร่อยสุดก็ส้ม
อืมเปรี้ยว เพราะมันข้าวเปรี้ยว
แต่ถ้าวาซาบิเหรอเราหาให้
หมดแล้วมั้ง
อืม
ไม่ต้องชี้ให้ดูพอแล้ว
พูดถึงผลงานของซันนี่ตอนนี้ดีกว่าค่ะกับภาพยนตร์กับที่กำลังเข้าล่าสุดเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับผมรักเจ็ดปี
รักเจ็ดอืม
ดีเจ็ดหนหนังหนึ่งเรื่องแต่ว่ามีสามเรื่องในนั้นครับเป็นเรื่องสั้นสามเรื่องอยู่ด้วยกัน
ค่ะ มีใครเล่น
ก็จะมีน้องก้าวน้องปันปันครับผมแล้วส่วนของผมเป็นคู่กลางจะเป็นผมกับคริสหอวัง
ครับ
อืม
ครับ
คู่สุดท้ายเป็นคุณนิชคุณกับคุณซูขวัญ
อืม
ครับผม
อืม
ก็คือเรื่องราวความรักสามคู่มันแตกต่างกันยังไงพอจะเล่าได้ไหมคะ
ใช่ครับผม มันเป็นช่วงอายุครับผมเลขเจ็ดเขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมักเปลี่ยนแปลงทุกเจ็ดปี
อย่างคุณซันนี่เนี่ยรับบทเป็นไงจอน
จอนครับจอนครับผม
อ๋อจอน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 อันนี้ต้องร่วมงานกับคริสหอวังเป็นไงบ้าง
คือในเรื่องเนี่ยต้องเล่นเป็นแฟนกันครับ
อืม
นะคะ
คือมันจะเล่าสองช่วงอายุครับเป็นช่วงอายุยี่สิบเอ็ดกับช่วงอายุยี่สิบแปดก็เราสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเป็นคนแบบว่าเหมือนใจร้อนเป็นคนตัดสินใจคนละแบบกับ
อืม
ตอนตอนยี่สิบแปดครับ
อ๋
เหมือนแบบพอผ่านมา
ผม
อ
แล้วแล้วก็ได้เรียนรู้
ใช่แล้วมันจะมีการที่ทำให้อ้วนแล้วก็ทำผอมเพื่อถ่ายหนังเรื่องนี้ครับผม
อ๋ออย่างที่บอกไว้
คือในช่วงวัยต่างกัน
ใช่ครับผมช่วงวัยต่างกัน
อ๋อ คือนักแสดงเยอะขนาดนี้ฝากคุณผู้ชมดีกว่าค่ะให้ไปชมภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหน
ครับ ครับผม ก็ไปดูกันด้วยนะครับรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนครับรับรองว่าดูเนี่ยเราจะชอบภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็รู้สึกดีรู้สึกได้คุณค่าอะไรเกี่ยวกับชีวิตครับผม
อื
ผมเล่นด้วยนิดนึง
จริงเหรอรับเชิญเหรอ
ใช่ ครับแล้ววันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับในครั้งหน้านะครับเปรี้ยวปากของเราจะไปเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยวแชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินกันที่ไหนนะครับต้องติดตามครับวันนี้
ใช่ค่ะ
หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับพวกเราทั้งสามคนขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเตรียมไปเช็คอินกันที่วังน้ำเขียวกับบีมกวี ที่จะพาไปอร่อยกับข้าวแกงกะหรี่รสเด็ด เบเกอรี่เจ้าดังแห่งวังน้ำเขียว และอินเทรนด์กันต่อกับร้านอาหารท่ามกลางหมอกและหุบเขา พลาดไม่ได้เลยละค่ะ